เขาอยู่นะตีสินี่นะ
ไอซูบอกมาไม่ทันไม่ซูบอกมาไม่ทันถ้าทันเดี๋ยวมันโทรมา
ทำสู้ได้
มันบอกว่าเล่นให้เข้ารอบเดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้มาแข่ง
ยัง
มันต้องตีนไหมล่ะ
บอกมันอีกชั่วโมงนึงทันอยู่นะ
ก็บอกมันแล้ว มันเหนื่อยเล่น
สู้เขาอยู่ เล่นเขาเล่นอยู่
สู้ไม่ได้
เล่น
เบอร์
ที่บ้านเดี๋ยวพาไปพี่ไม่ไปเล่นสงกรานต์
บอล
อะไรแบบนี้ จับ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 ไม่เอา
ตัดซ้อน โอ้ย
นะครับต่อไปนะครับรุ่น 8 ปีนะครับเตรียมตัวเลยไม่ใช่ รุ่น 10 ปีนะครับ 10 ปีในกลุ่ม B นะครับกลุ่ม B นะครับ ทีม BMK นะครับ BMK MJ United ทีม B นะครับ